ความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูแล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนปลายทางนะคะ วันนี้พบกันในวิชา วิชาอะไร ประวัติศาสตร์นะคะจำได้ไหมวันนี้วันพุธเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์ อ่ะพร้อมไหมคะ พร้อมไหม พร้อมจริงหรือเปล่า ปรบมือสามครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เออหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ทีนี้ทีนี้ใครไม่มีสติทำไงดี ฮะ จีบแอลอ่ะจีบแอลจีบแอลอ่ะชูมือซ้ายขึ้นมาจีบไว้มือขวา L ได้ไหมได้ไหมจำได้หรือเปล่า อ่ะชูสูงสูงให้กล้องจับด้วยเพื่อนๆปลายทางจะได้เห็นเปลี่ยน อ่ะอ้วนอ้วนอ้วนเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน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  ได้ไหม ยังมียังมีบางคนอยู่อย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ ใช่ไหมจีบไปด้วยจีบจีบตลอดเวลาได้หรือยัง ทำกันตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วใช่ไหมฝึกมาตั้งแต่เทอมที่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวครั้งต่อไปจะไปหาอย่างอื่นมาให้ทำอีกดีไหมคะ ทำอะไรนะ ทำไงทำไง เอาอันนี้ง่ายนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองใช่ไหม พร้อมยัง พอแล้วอ่ะปรบมือสามครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แสดงว่ามีคนไม่ได้เอามือมา ใครไม่ได้เอามือมาอ้วนเอามือมาเปล่า เอามาไหมคะอ้ามียกมือด้วยปรบมือสามครั้ง สามครั้ง อุ้ย สองครั้ง พร้อมไหมเนี่ย ดูสติจะไม่มาอิ่มมากหิวเอ้ยง่วงนอนใช่ไหม เวลาทานมาอิ่มๆแล้วรู้สึกเป็นไง ง่วงง่วงมากไหม ง่วงมากไหม ไหนลองฝึกสมองสติ จำค่านิยมสิบสองประการได้ไหม
ได้
อ่ะไหนลองช่วยกันท่องสิ
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้
เดี๋ยวใครไม่อ้าปากท่อง
อยู่พ่อแม่
สี่มุ่งไฟ ห้า วัฒนธรรมประจำ หก ให้ขาด ศาสนา เจ็ด อธิปไตยของ แปด วินัย เก้า ตามพระราชดำรัสสิบ สิบเอ็ด ทั้งกายใจ สิบสอง อ่าสิบสองข้อทำได้ครบสิบสองข้อไหมคะ ครบไหม ใครครบยกมือขึ้น อุ้ย มีคนไม่ยกด้วยแสดงว่าทำไม่ได้อ้วนทำข้อไหนไม่ได้ลูกอ่ะคนอื่นมือลงอ้วนทำข้อไหนไม่ได้ ข้อไหน โอ้เครียดเครียดเลย อ่าเห็นไหมทำได้ไหมคะ ท่องได้แล้วทำได้หรือยังที่ต้องทำได้อันนี้มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเรา ประวัติศาสตร์ของเราที่จะเรียนในเทอมนี้ในภาคเรียนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับ บุคคลสำคัญใช่ไหมในสมัยไหนๆบ้าง ในสมัยประวัติศาสตร์เลยมีทั้งสุโขทัยรู้จักสุโขทัยไหม
รู้จัก
สมัยสุโขทัยรู้จักไหม สมัยสุโขทัยเนี่ยอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือยุคประวัติศาสตร์ เลขที่ ใครตอบได้ได้คะแนนด้วยนะเลขที่ เจ็ด ใครเลขที่เจ็ดยกมือสิคะ อ่ะสุโขทัยอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือยุคประวัติศาสตร์ อุ๊ยอะไรนะคะ ประวัติศาสตร์ถูกไหม ถูกไหมถูกปรบมือเพื่อนหน่อยอ้าว อะไรอีกอะไรอีกจำอะไรได้อีก รัตนโกสินทร์เกี่ยวกับจำอะไรเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์ได้ ยุคปัจจุบันเนี้ยสมัยที่เราอยู่เนี่ยอยู่ในสมัยอะไร จำได้ไหม ฮะปัจจุบันเนี้ยอยู่ในสมัยไหน สมัยรัตน อ้าวรัตนโกสินทร์ก็ถามคุณมาเองคุณก็ถามให้ใครเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทย หืม พ่อขุนรามคำแหงมหาราชจำได้ไหมคะ อ่าหนูจำได้แต่จำชื่อไม่ได้นั่นเองอ่าไม่เป็นไรวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญในสมัย สุโขทัยเป็นคนที่เริ่มก่อตั้งอาณาจักรไทยขึ้นมาเลยอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมา พอจะรู้ไหมว่าใคร รู้ไหมคะทราบไหมคะ ทราบไหม เคยได้ยินชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ไหม เคยได้ยินไหมคะ เคยได้ยินไหมพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เคยได้ยินเปล่า เคยหลายๆคนบอกเคยหลายๆคนบอกไม่รู้สินะจำไม่ได้ไม่เคยจำอะไรเลยใช่ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ เอาสติมาหรือยัง เอามาแล้วอ่ะทีนี้เรามาจดก่อนดีกว่าก่อนอื่นวันนี้มีวิดีโอมาให้ดูด้วยดีไหม แต่ถ้าคุยเยอะก็ไม่ได้ดูวิดีโอ อ่ะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่สิบสองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เขียนไว้เลย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง ปฐมกษัตริย์หมายถึงใคร หมายถึงใคร หมายถึงกษัตริย์องค์แรกนั่นเอง เขียนทั้งสองบรรทัดเลยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนั่นเอง ใช่ค่ะเห็นกลางหน้ากระดาษเลยใครเขียนวันที่เสร็จแล้วเขียนบนจอให้เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ว่าท่านเป็นใครแล้วสร้างอะไรไว้บ้าง ทำอะไรให้เราบ้าง หืม อ่าเรียบร้อยหรือยัง ไม่เรียบร้อยทำไมมีเสียง อาณาจักรของไทยนะคะเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีจนมาถึงรัตนโกสินทร์มีอยู่ด้วยกันสี่สมัยแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการสถาปนา ผู้นำนะคะผู้นำต่างๆมีความสามารถมากมายเลยนะคะที่เริ่มต้นมาตั้งแต่อะไรสู้รบมาเพื่อให้เรามีแผ่นดินอยู่มีไหมแผ่นดิน มีไหม ก่อนที่จะมาเป็นประเทศไทยเนี่ยก็มี อาณาจักรต่างๆช่วงสมัยต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะรวมมาจนมาเป็นเขาเรียกว่าประเทศ ประเทศอะไร ประเทศไทยนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยมีอาณาจักรอยู่หลายอาณาจักรมากกว่านี้แต่ว่าอาณาจักรที่เราทำมาเรียนหรือศึกษากันเนี่ยเป็นช่วงที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยต่างๆมากนั่นเองเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองมากนะคะ จะมีด้วยกันกี่อาณาจักรเอ้ยกี่สมัยนะ สี่สมัยหรือสี่อาณาจักรนั่นเองก็คืออาณาจักรสุโขทัย อยุธยา ธนบุรีและก็รัตนโกสินทร์ เรียบร้อยหรือยัง ก่อนที่เราจะไปดูประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ ผู้นำแต่ละคนในการ ตั้งสมัยแต่ละสมัยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรีไปถึง รัตนโกสินทร์เลย พร้อมยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
อ่ะให้เวลาคนที่ยังจดไม่เสร็จหนึ่งนาที อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงผู้หญิงเรียบร้อยหรือยังคะ อย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ใครเสร็จแล้วระหว่างรอเพื่อนอยู่ก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อย